ลอย พี่น้อง เฮามาอยู่หยังอยู่หม่องนี้ บ่ มาลัดรถพี่น้องเอ้ย กำลังสิไปเที่ยวตอนนี้ กำลังสิข้ามประเทศบ่ลอย สบายดีป้าลุง หน้าเจ้าของ มาเบิ่งดอก สบายดีป้าลุงก่อน
สบายดีป้าลุง
เฮ็ดงามๆ ลูก เฮ็ดงามๆ เด้อ
หน้าติ่ง
โอ้ย ก็ไปถ่ายดีๆ โลด
เจ๊
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาอยู่เมือง น้องนาของเมือง
ให้หลานแกะให้
น้องนาสิแกะให้มา
เวลาไปบ่เลย
โดย
มาอยู่เมือง สวัสดีพี่น้อง
ขนมหยังนี่
มาส่งแม่กับลูกกลับแล้วพี่น้องเอ้ย ลงมาผัดดำนาแล้ว ฮอดแต่ดำนาซ้ำเนาะ ส่งกลับเมือเสีย
โอ้ ติบข้าวใหญ่
เออ เจ้ามาแล้วก็นั่งถ่านะบ่
เออ นั่งอยู่ในหน้า มาทางนี้บ่ แล้วว่า เออ มาทางนี้ โอ้ย จ่ม หลานสาวจ่มมาสุดทาง
จ่มมาได้ไหน
มาในนี่มาทางกี่ได้นี่เนาะ
อยู่ไส
อันทางแวะเข้ามาบ้านโนนสมบูรณ์นี่เด้
สุข่อยยังสุดเร่งแล้ว
พออยากย่างเอา มาพอไอ้กิน
เฮ้ย เพิ่นหิว
แม่นบ่จัก แม่นแล้ว ไป เอาบ่แม่น
คือสัตว์จุกจวก
แม่น
โอ้ย อ่ะเก้ย เขาบ่ได้บอกกันติ
<laughs>
เปิดตาเลี้ยว สิไปเลี้ยวผู้ สิไปเลี้ยวลง
ถ้าแม่ว่าคันแล่นเราแล่นช้านะ ลงในหาก็ได้ ลงในทางตัวนั้นน่ะ แล้วก็มานี่ แล้วก็มาโค้ง
โค้ง
นี่เราก็สิไปอยู่
เลี้ยวนำบ่ทัน
สิเฮ็ดไว้โพดยังวะ สัตว์ตัวลุงละสายหู
เน้น
เอาแม่ลุร้อยลุงซื้อหายนะร้อย
ซื้อกุ้งมาฝาก
<laughs> เอออย่าอัก
อยากไปบ่
บ่อยากเลยเจ้า
อยากไปนำลุงบ่
เจ้าบ่กินบ่เอา
เอาเร็วๆ
ไปซื้อให้นี่
กินก็สิกิน
เจ้าสิไปนำค่อยบ่
ตอนรับมือแล้วก็แห้งแล้ว คือกัน
ไปซื้อเอาใหม่อยู่กับผู้แล้ว
เออก็ไปซื้อ
มันสิยากหยัง
อ่ะกระเป๋านะไอ้กินน้อย
มันสิยากหยัง
ขึ้นรถขึ้นรถ
โอ้ยกระทายเอาจริงๆ
ก็ไปถ่ายไป
ไปมิน
โอ้
ไป
บ่เอาดอก
โอ้ยสิเอาไปเฮ็ดหยัง กินไปหาลุงแหน่ ดำหน้าแล้วแล้ว
ไปได้เลย
สบายเนาะ
สบายแล้วหาเงินกินข้าว
อุ้ยกินเบิดบ่พอโตนดอกแต่ละปี
ไป ตีหามารอรถ แล้วรถเมล์บ่เห็นจักคัน รถสองแถวนั้นก็ขึ้นเมื่อกี้นี่คิว
เอาล่ะไปอันเฮ็ดงานแถวโรงงานน้ำตาลนั่นล่ะ
ไปเฮ็ดโรงงานเฮ็ดงานน้ำตาลเนาะ
เออไปเฮ็ดงานอีร้อยไปทำไม เฮ้ยบ่เอาน้ำกินบ่
ลอยเจอยังลอย
ยำเล็บยำมอนบ่ค่อยได้ซื้อ
อู้บ่ได้ไปหานะสุภาพก็บ่ได้ดำนา จักมื้อเอ้ย2-3มื้อนี่เนาะ บุกดำนาอยู่สิว่าจังได
สิชื่อหยัง
ไปเอาดูได้เสียงยังกันนะ
แล้วแล้วว่าซั่น
ยังตะกะซองตา
นี่
ต้องใช้บ่ได้ดำเหรอเนี่ย
มันคากะ
มันก็มีจับรถเจ้ารถ
กัน พี่น้อง ห้องจากมาแต่ ส่งกัน เด็กๆกลับบ้าน เฮ้ย ร้อย คอยสิไปนำหาหมา คอยอยากได้มาเลี้ยงเด้ พี่น้องหมาน้องหลัดเพิ่นเอาลงมาสองตัวเลยตัวหนึ่งน่ะเสีย หายเข้ากีบเมฆเลย ว่านนี่มากินข้าวแล้วผัดไป มากินข้าวมาแม่สิเปิด มาส่งให้ตอนได้สะ บ่เมื่อ ฉันน่ะกินข้าว ฉันน่ะแม่เมื่อส่ง กินข้าวซะ เป็นยังคือบ่อยาก
ตกเสียงบ่
บ่
อันนี้จะเป็นปิ้งตับ อันนี้ปิ้ง ไต
ไตไก่
อันนี้ก็ปิ้ง
แล้วก็หัวใจ
ตับคือกัน
บ่ได้
บ่ได้อยู่
ก็คอยเอาปีกหัวใจนี่
จังแล้ว กินข้าวซองพ่อเมียพี่น้องเลย กินข้าวซองคนกับน้องสาวหล่า มา เข้ามาเข้ามา ลูกสาวบ่กิน
กินเสียคำก่อนจะไปส่งเอื่อย ต่อได้พี่น้องเอ้ยหลังจากไปส่งแล้วก็มากินข้าวต่อ ขอกินบ้าง แค่แจ่วก่อน
นี่ แล้วก็มี ปิ้งปลา ยัง
เอาออกไปเลยผมไม่ใส่กระตุก
ไปซื้อปิ้งปลา
น้ำคำเขียว
กินกินกิน
มาเด้อพี่น้องจ้า นี่
อ่ะมันกินเลยเฮ้ยอีก
เดี๋ยว เอาไปเลย
รถไป
เดี๋ยวไปเลย
เปิดเปิด กินข้าวลุง ปิ้งไก่ อาหารมากจ้ะ ปิ้งไก่ปิ้งปลา
ไม่ใช่
โอ้ยแค่นี้ ใกล้สิแล้วแล้วลุง แล้วเลย
ไม่หรอกดิ
คือปวดสตาร์ทเลยเหรอ
มาแจ้งหูเสียบ ยังไหม เขาอยู่ก่อน เป็นห่วงเลย
อย่างนะ
วิ่งเจอพี่น้อง
เพิ่นบอกพ่อเพิ่นแน่เนาะ
ห่วง เออ มาเลย วะนี่ ไกลเลยวะ ไกลเลยไปกินบ่ มาไหม จอดเอามาเดินลูกมึง ลูกพี่ขับขึ้นหน้า บ่ได้ป่ะพี่ไอ้
มันสิถามเฮาก็บ่จักหยังแล้วเฮาขับบ่เป็น
ว่าก็จะทำลงคือ
พยายามลงมันบ่ถึงไม่จอน
เออ
เอาอันเดียวกันนั่นแหล้ว โอ้ เล่นโทรศัพท์กระดิกตีนเดียว
อืมเฮ้ย
ๆออกไป ออกมา
งานมันปิดไว้คุณ
กินต่อพี่น้อง
มันอยู่ในเฮือนระดังที่แล้ว ไม่ได้นี่นะ อยู่พี่บ่เนี่ย
มาลุง
เอาเลยเลย
กินยังเนี่ย
รถสบายดีพี่น้อง มาสตาร์ทรถได้เสียเพิ่น
แม่จัก ไปที่เมื่อบ่
คอยสิมาเฮือนจนเขามาปิดก็ปิดได้แต่ว่า
ก็ปิดแล้ว
เออจนเอาเขามาเว้ย
ก็จะตัดเมียนอยู่เบิดมือเลยนะ
หมดแล้วแล้วว่าที่หาหน้าที่ ทีนี้ออกมาในบ้านเลย
เอ้า
เลยลุงขอบใจ
จะตัดเครื่องเมียนพี่น้องเพราะถ้าห้ามบสตัด ช่วงนะเนาะ ช่วงโควิดนะพี่น้อง
ไปเลย
ไม่ได้ออกไปทางใดนะเฮ้ยลุงก็ไม่ได้เอารถไปเนาะ มีแต่ขี่รถจักร บาดนี้โลสตาร์ทก็บ่ได้
ไอเมิด
จอดเมียน ไพ่เบิร์ดพอ
แปลกเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าสากไพ่เนาะใส่น้ำมันสากไพ่
อืมสากไพ่ไปนำ
อืม
นึกว่าจังไดแหละ
ของเฮาก็บ่เคย
เพราะมันเคยมีรถเนาะ ลาพี่น้อง
ขอบใจสุขุทุกคนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะช่องน้องสาวหล่าพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุขุทุกคนสบายดี